จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนที่เดินผ่านมาแล้วสองงวดนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเรานะคะเลขเด่นหลักสิบบนนะคะก็เริ่มตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์มานะคะท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่นหลักสิบบนการคำนวณนะคะผ่านมาแล้วสองงวดนะคะงวดหน้านะคะคืองวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะท่านผู้ชมทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอแนะนำสูตรคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนแนวทางเก่านะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะงวดหน้าคืองวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะ สูตรนะคะท่านผู้ชมเอาหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสามครั้งนะคะท่านผู้ชมหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสามครั้งบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดที่แล้วนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะสำหรับตำแหน่งหลักหน่วยหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะได้เลขหกเลขเก้าและเลขศูนย์นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะหกศูนย์สามนะคะคืองวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นได้ศูนย์นะคะท่านผู้ชมเลขศูนย์ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกมาแล้วหกศูนย์สามนะคะคืองวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นหลักสิบบนของเรานะคะที่เดินผ่านมาแล้วสองงวดนะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะรอลุ้นในงวดหน้าคืองวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะ หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะสามครั้งหนึ่งคูณสามก็ได้สามนะคะท่านผู้ชมหนึ่งคูณสามก็ได้สามนะคะสามบวกอีกหนึ่งนะคะได้สี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกสามนะคะได้เจ็ดเจ็ดบวกอีกหนึ่งนะคะได้แปดสำหรับผลออกนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับสูตรคำนวณเก่าของเรานะคะท่านผู้ชมเลขเด่นหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสี่เลขเจ็ดและเลขแปดนะคะท่านผู้ชมจะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณเก่าของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสี่เลขเจ็ดและเลขแปดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะ แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ